แม่อยากเต้นบ้างไหมมีอะไรแบบแม่ทำในวงการมาเยอะมากแล้วนะหนูว่าต้องเรื่องเต้นแล้วล่ะ
เอาไหมหนูสอนเต้นเอาไหม
ถ้าแม่จะเต้นเนี่ยมันต้องมีแอลกอฮอล์ ไม่งั้นมันจะค่อมจังหวะ
ช่วย
หรือยัง
แรกๆเวลามาเข้าคลื่นเนี่ยนะแม่ก็เต้นกับเขานะตอนหลังแม่ก็ไม่ลงมาเลย
ต้องเต้นด้วยเหรอจริงเหรอ
ใช่
เพราะว่าลงมาทีไรจับ
กลัวมัน
โปรโมทพีอาร์
เต้นตลอด
พี อาร์ อันดับหนึ่ง
โถ โถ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 
จับแม่เต้นกับตลอดแม่ก็ไม่ลงละ
อืม แม่ทำได้
คือถนัดอะไรก็ให้แม่ทำแบบนั้นดีกว่า
เธอให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวันฉันหามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลที่ยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what No matter what.